กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมนะ จัดทีมต่อสู้แนว puzzle นะมาในรูปแบบใหม่นะครับผมแปลกดีว่ะเพิ่งเคยเห็นนะก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับผมก็มาลองดูนะสำหรับ store ไทยงานดีนะครับผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมและ store ไทยใหญ่ๆมีหมดทุกเกมนะไม่ว่า Genshin Impact Honkai Star Rail นะและ Unlock ทุกเวอร์ชันซัมเนอร์ทุกเวอร์ชันนะแนว FPS Valorant Free Fire PUBG นะฮะ ROV มีโปรโมชั่นทุกวันเกมบอลก็มีนะฮะไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเรานะ overtopup.com นะฮะ www นะฮะแล้วก็ Line แอด Facebook ก็ overtopup นะฮะจะเติมเกมอะไรทักมาที่ Line แอด Facebook ตามนี้เลยครับรับเติมทุกแพ็คนะฮะตามนี้ยิ่ง Black Clover นะฮะแล้วก็อีกขาดไม่ได้พรุ่งนี้จะเปิดทั่วโลกแล้วนะฮะเติมกับเรายิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม มาดูการพัฒนาของ การผจญภัยในรูปแบบของ puzzle แล้วมีการจัดทีมต่อสู้ไปด้วยนะครับในการใช้ skill ก็รูดนะฮะ นี่ก็จะมี skill ก็ตาม damage ที่เรารูดลงไปนะครับผม ยิ่งรูดได้เยอะยิ่ง combo ใหญ่นะครับผม นี่ฮะ จิ้มเข้าไปครับผม เป็นไง เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาถึงนี้เลยนะครับแล้วภาพน่ารักสวยๆเล่นเพลินๆสเปคเล็กแต่ เกมไม่เล็กนะจ๊ะ เพลินจัดนะผม ใครสาย puzzle แนวตั้งนะรูดมือถือนั่งรอเมียซื้อของนะฮะ หรือว่านั่งรอไก่ย่างนะครับผมก็นั่งรูดเล่นๆเพลินๆติดเครื่องไว้นะครับ สนุก ผมว่าสนุกนะภาพมันสวยดี แม่งเหมือน turn-based อ่ะ เหมือน idle จัดทีมต่อสู้ด้วยนะครับ นี่มาถึงก็แจกก่อนเลยนะผม แจ๋วไหม ปกติเราจะเล่นแบบ puzzle ธรรมดาอะไรเงี้ย มันธรรมดาไปนะอันนี้คือแบบ เหมือนจัดทีมต่อสู้แต่ใช้ skill เหมือนเป็นรูด puzzle นะฮะ ก็ดีไปอีกแบบนะครับผมแล้วก็มีการ เปิดกระชงกระชาผจญภัยตามด่านด้วยนะนี่เห็นไหม ไม่ง่ายนะ หาว่าไปนะ มาดูกันยาวๆเลยว่ามีอะไรบ้างรูดลงมานะฮะอันนี้4ดอกนะผม ก็เดี๋ยว cooldown ถ้าไม่ตายก็นั่นเองแหละนะอันนี้ก็รูดโจมตีธรรมดาปกติไปนะปั๊บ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 นะฮะ ยิ่งเยอะนี่ combo ก็จะกระฉูดเลยนะเห็นไหม นี่เขาสอนแล้วนะเขาสอนแล้วไปเยี่ยงเห็นไหมไปเยี่ยง2ดอกนะครับผมแล้วก็ใช้ท่าไม่ตายต่อเลย นี่ด้วย อ๋อโยนยาให้ เหมือนโยน turn ว่ะตะกี้ อันนี้แต่ว่าเราอย่าช้านะครับอย่าช้าพยายามรูดขึ้นเร็วๆ เพราะผมไม่แน่ใจถ้าช้าศัตรูมันเดี๋ยวเราลองช้าๆดูครับผม เดี๋ยวลองดูนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่มี cooldown มาเกี่ยวข้องด้วยเฮ้ย ทำให้เราเล่นได้เพลินๆไม่ต้องคิดมากแบบ กำลังนั่นอยู่ใช่ไหมเมียบอกเฮ้ย เสร็จแล้วเร็วๆอะไรเงี้ยแบบเราก็ไม่ต้องรีบนะ ก็ไปนั่งรอดูเมียร้านเลย <laughs> ซื้อเสื้อร้านใหม่ได้ ใช่ไหมนี่ฮะมันไม่มี cooldown นะ ปล่อยไว้ก็ได้นะครับเห็นไหมไม่มี cooldown จะกดตอนไหนก็ได้ ดีว่ะ เห็นไหม ก็ใช้หัวไปนี่ได้2แถวนะครับ นี่เบิ้ลเลยไปเยี่ยงไปเยี่ยงเนี่ยเรียบร้อยจบ แล้วภาพก็ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เดี๋ยวบอกว่าได้ตัวนี้มาเป็นเพื่อน ได้ไหมเข้าทีมหรือเปล่าเนี่ยนี่ไงได้เข้าทีมนะ นี่โอ้โห อันนี้จอมเวทอยู่หน้าธนูอยู่หน้า เดี๋ยวคงเปลี่ยนตำแหน่งได้ครับใจเย็น ถือว่า งานดีนะไม่ใช่ puzzle ธรรมดานะ โบ๊ะเขาให้ เต็มหลอดโอ้ยนี่ตัวฮิวครับผม โอ้โหแจกครบเครื่องเลยว่ะ เนี่ย ทำตาเหล่ๆไว้ดูว่าอันไหนควรดึงเข้านะฮะนี่ ปาบเขาให้นะฮะ เอ้ยมันตอบโต้แล้วศัตรูตอบโต้ โอ้โห ศัตรูเอาเรื่องแล้วนี่เราตีเบิร์น3ทีครับผม เดี๋ยวหาจุกๆใส่ก่อนฮะ เดี๋ยวหาแถบจุกๆก่อนนะไม่ค่อยเจอว่ะนี่ไงเจอแล้ว ฮิว นะ ฮิวนิดเดียวนี่ครับใช้ท่าไม่ตาย อ้าวไม่ฮิวว่ะท่านี้ โยนให้ตัวนี้ ฟึบ เพิ่มความเร็วใน energy ดึงมา โอ้โหครับผมว่ามันจะมันตอนที่ศัตรูเริ่มยากหรือตีบอสนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้ระบบอะไรครับไปตามที่เขาบอกนะฮะ อันนี้มี Diary Quest ด้วยนะ ก็คือทุกอย่างมันต่อสู้ลุยด่านแหละแต่ว่ามี การใช้ skill ของ puzzle มันก็มันดีนะเวลารูด puzzle แบบว่า ได้แบบเยอะๆ combo แบบปุ๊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 บมันก็มันเนี่ย สมัยก่อนติดไอ้นั่นน่ะอะไรนะ ชื่อเกมอะไรผมจำไม่ได้ที่เป็นเหมือนลูกกวาดนะ เฮ้ยอันนี้อ๋ออันนี้เอาทั้งสีโอ้มังกรนี่ ถ้าลงสีไหนมันเอาทุกอันเลยว่ะดูดิ ว้าวแจ๋วนะฮะ นี่ครับ แรงจัดนี่อีก นี่ใช้ท่าไม่ตายตรงนี้เข้าไป ไปเยี่ยงนะเห็นไหม มันไม่ใช่ puzzle ธรรมดานะครับ นี่แรงโอ้โห เฮ้ย wave 2เอาอันนี้ไปกินครับอีกลูกหนึ่ง นะฮะ นี่ทำให้ตายยังไม่กดด้วยนะ นี่กดทำให้ตายไป อันนี้น่าจะเป็นเชฟ นี่ โอ้ลูกไฟใหญ่นะผม ไม่มีเวลาจำกัดไม่ต้องรีบนะเอาไอ้ที่ใหญ่ที่สุดใส่เข้าไป นี่ครับเนี่ยกระดูแถวยาวเลยนะสีฟ้าไปเยี่ยง เบิ้ลเลยลูก นี่ทำให้ตายธนูครับผมจัดไป โอ้โห เรียบร้อยเอ้ยมันดีว่ะ จริงนะแต่ว่าผมอยากให้ทำแบบภาพสวยๆเท่ๆไปเลยแบบ เหมือน Summoner War แล้วเป็นรูปแบบนี้มันก็มันดีนะครับผม นี่7 วันมีอะไรด้วยนะ โอ้นี่กิจกรรมเนี่ยเหมือนจัดทีมต่อสู้อะ จัดทีมต่อสู้ แนวใหม่นะฮะ มันจัดมีอาวุธด้วยนะฮะมีใส่อาวุธได้ด้วย เมื่อไหร่มันจะให้เราเปิดกระชาแค่นั้นแหละ เอาเฮ้ยเอานี้ผสมกันได้ด้วยโอ้โหทั้งแถบ เฮ้ยมีมังกรแบบชนมังกรแล้วมันทั้งหน้าตักนี่เลยครับรูดหมดเลยอ่ะดูดิ โอ้คอมโบนี้โหดจัดเลยวะ เอาให้ธนูยิงดีกว่า พอเกตมานาธนูจะเต็มแล้วนี่บัฟเข้าไปยิงต่อปึ๊บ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 นี่ยิงไป เพลินๆน่าเล่นมากนะครับผมเพลินผมบอกเลยต้องเล่นเลยครับเพลินจัด ไม่ได้อวยนะมันจริงอ่ะ นี่แล้วเอามังกรลูดไฟแดงปึ๊ด บัมบุ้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 มเนี่ย นี่ถ้าไม่ตายขึ้นมาก็ใส่ไป ไปเยี่ยงเนี่ย ผมว่าต้องมีตัวเทพเลย แต่เรายังไม่ได้เปิดกระชานะ นี่เดี๋ยวรูดอันนี้ไป big size นะฮะนี่บัมนะฮะ รูดไปปั๊มนะ รูดไปปั๊มปั๊ม ตัดแถวตอนล่างครับ เอ้ยมันจะมีฮิวเลยเหรอวะเพื่อนเรา ยิง เอา ไม่ยอมยิงนะ โอเค มันน่าจะให้ไปอัพ ตัวละครสักหน่อยนะ นี่ได้ดาบแล้วใช่เราอัพหรือเปล่า นี่อ๋อนี่เป็น idle นะครับ idle จัดทีมต่อสู้แบบ puzzle นะ นี่อัพแล้วนี่มีอัพด้วยเห็นไหม แจ๋ว เน้นธนูเลยอันนี้ advance ไป ไม่มีผงนะฮะ เป็น idle จัดทีมต่อสู้ puzzle นะของแท้นี่ ใส่วุธไปด้วย อันนี้เราก็ใช้บ่อยอยู่หน้าด้วย อัพสักหน่อยครับให้10เลย หมดแล้วนะฮะ ไม่เป็นไร เจอบอสแล้วนะเดี๋ยวเน้นธนูเอานะ เฮ้ย มีลูกเล่นอะไรอีกอะ เนี่ยอันนี้กลมๆคืออะไรไม่รู้ครับผมอ๋อเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหมดอ๋อ แล้วเราก็ลูดไอ้มังกรลงมาดูนะ ลูดสีลุ้ง ปึ๊บเหมือนที่มันสอนเราเปี้ยงเนี่ยดู มังกรเกือบตายแล้วใช้ท่าไม่ตายธนูยิงเข้าไปนะครับ อันนี้ก็โยนให้ธนูอีก พอเราเน้นธนูเราอัพธนูมาแล้วนะ โอ้งานเพลินนะอันนี้ แล้วก็เอานี้เลื่อนมา เดี๋ยวฮะรอท่าไม่ตายก่อน โอ้เราโจมตีเป็นพันเลยทีนี้อันนี้เลื่อนมานี่ อ่ะ เฮ้ย <laughs> เลื่อนไม่ได้วะ อ้าวลืมแล้วมันสอนทำยังไงวะตะกี้ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ยโอ้โหบอสตีโคตรโหดตีหมูด้วยอันนี้เลื่อน สีน้ำเงิน นะ เดี๋ยวตัวฮิวเรายังไม่ใช้ตัวฮิวเลยวะ นี่ได้แล้วครับลูกแก้ว เลื่อนยังไงอะตอนนี้ ลูกแก้วสีแดง ตายเนี่ยงานนี้กู ไป นี่ครับผม เป็นสีแดงหมดเลยเปี้ยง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 เนี่ยธนูยิงถ้าไม่ตายเข้าไป ฮิวมา ยิงไป แล้วก็เอานี้ยิงไป แค่นี้เองครับชนะแล้วนะฮะ ก็ถือว่าตื่นเต้นเหมือนกัน <laughs> เกือบแพ้นะฮะก็เอาไปเล่นกันนะจัดทีมผมเรียกเลยนะจัดทีมต่อสู้ idle นะ puzzle นะงานดีมากเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม